กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้จะเป็น Special EP นะ อันนี้เราไม่ได้อยู่ใน ไอ ดี หลักของเรานะ เป็น ไอ ดี รองนะฮะ เดี๋ยวเปิดกล่องไปก่อนเลยละกันนะ ได้มูลไหมเอ่ย โอเค เกลือเหมือนเดิมนะ แต่ได้ตั้งร้อยห้าสิบคนก็ดีนะครับ อ่า ที่บอกว่าเป็น Special EP ก็คือปกติเราจะทำแค่ อ่า คลิปละหนึ่งตัวละครใช่ไหม แต่ว่าคลิปนี้เราจะทำทั้งหมดสี่ตัวละครนะฮะ ก็ทั้งหมดมาจากเรื่องมหาศึกคนชนเทพซีซั่นสองนะ ก็เป็นเรื่องโปรดของผมเลย ไม่งั้นก็คงไม่ทำหรอกเนาะ เออ <laughs> อ่า มันพิเศษยังไงก็คือผมจะคิดตัวละครให้ทั้งสี่ตัวละครนี้เลย แล้วก็คลิปนี้มันจะยาวแค่ไหนแล้วก็ไม่สามารถรู้ได้นะฮะ ก็ไปลุ้นกัน อ่า ตัวละครแรกนะครับ อ่า จะทำในส่วนของตัวแจ็คเดอะริปเปอร์ก่อนเลยนะ เราจะเรียงตามคิวที่ต่อสู้ไปเลยนะ แบบคนกับเทพแล้วก็คนกับเทพนะ โอเค จะเป็นเรียงตามนี้นะฮะ skill ที่หนึ่งของแจ็คเดอะริปเปอร์นะ เวลาน้ำชา แจ็คเดอะริปเปอร์จิบชาตอนบ่าย สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกในระยะ ห้าร้อย จุดนะครับ เพิ่มพลังโจมตี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาที เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาที ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องของพรรคพวก และก็เพิ่มอัตราการหลบหลีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาทีนะฮะ อันนี้เขาคิดไว้ว่า อ่า แจ็คจะเป็นธาตุ อ่า อาจจะน้ำหรือไม่ก็ไฟก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูที่ skill ที่สองของเขากันเลยดีกว่านะ หาฝนแห่งลอนดอน แจ็คเดอะริปเปอร์ขว้างมีดขึ้นไปบนฟ้า โจมตีศัตรูเป็นวงกว้าง สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้แก่ศัตรูในระยะ หกร้อย จุดนะ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรู ขัดขวางฟื้นฟูพลังชีวิตแบบต่อเนื่องของศัตรู ห้า วินาที สร้างความเสียหาย สี่พันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีในพื้นที่นะ แล้วก็เป็น skill damage บวกกับตัด heal นะ อันนี้ก็จะเหมือนรีวายนะฮะ <laughs> ในเรื่องฉากนี้เขาจะพามีดลงไปบนฟ้านะ แล้วก็ใช้ลวดเกี่ยวมีดลงมาทิ่มแทงศัตรูข้างล่างนะ feel feel นั้น ตัวต่อไปก็จะเป็นคู่ต่อสู้ของเขานะฮะ ก็เฮราเคลสนะ หรือที่เราจะรู้จักกันในชื่อของเฮอร์คิวลิสนะ แต่ว่าในเรื่องนี้เขาจะใช้เฮราเคลสนะ อ่า skill ที่หนึ่งของเฮราเคลสนะ ข้ารักในตัวสมุติ เอ๊ะ สมุติ <laughs> ข้ารักในตัวมนุษย์เสมอ เออ เฮราเคลสรักและปกป้องมนุษย์มาเสมอ สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกในระยะ ห้าร้อย จุดนะครับ สร้าง barrier ในพื้นที่ สี่ วินาที เพิ่มการต้านทักษะ แล้วก็เพิ่มการหลบทักษะนะ ก็เป็น skill พื้นฐานเลยนะครับสำหรับตัวแท้งตัวยืนนะ skill ที่สองของเขาก็จะเป็น skill damage แล้วนะครับ ภัยพิบัติและบาปทั้ง สิบสอง เฮราเคลสให้สิงโตนีเมียกลืนกินพลังชีวิตของตนเอง เพื่อแลกมาซึ่งพลังงานมหาศาลนะครับ สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้แก่ศัตรูนะ ในระยะ สี่ร้อยสี่สิบ จุดนะ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู ทำให้ศัตรูชะงัก ห้า วินาที ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง สร้างความเสียหาย ห้าพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีในพื้นที่ หลังใช้ skill นี้ทุกครั้งจะเสียเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะ แต่ว่า ก็ เราก็มี buff heal นะครับของเพื่อนๆนะ ก็ไม่ไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่า skill นี้มันต้องแลกมาด้วยพลังชีวิตจริงนะ ถ้าแบบจะเอาความโกงนะฮะ อ่า พวก stun กระเด็นก็เอามาจากฟิชเชอร์นะที่เห็นโหดๆเลย แต่ว่าอันนี้จะเป็นฟิชเชอร์ที่มีตุลุมาตะ แล้วก็มี damage พ่วงมาด้วยนะฮะ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อไปก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งแล้วนะครับ ที่ต่อสู้กันนะ ก็อันนี้จะเป็นไรเดนนะฮะ คู่ต่อสู้ของศิวะนะ นักซูโม่ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ไรเดนเสริมสร้างกล้ามเนื้อ สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะ ในระยะ สามร้อยห้าสิบ จุด เพิ่มพลังชีวิต สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หก วินาที เพิ่มการต้านทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หก วินาที เพิ่มพลังป้องกันทางกายภาพ แปดหมื่น หน่วยนะ อันนี้ก็แบบหนาๆเลยนะ ทรงเขาก็น่าจะเป็นแท้งแหละครับ skill ที่สองนะ Missile Kick ไรเดนกระโดดเตะไปด้วยแรงอันมหาศาล สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้แก่ศัตรูในระยะ สามร้อยห้าสิบ จุดนะ skill นี้ในเรื่องก็เป็นท่าเปิดที่เขาใช้โจมตีศิวะนะฮะ สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ ลดความแม่นยำของทักษะศัตรูนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูงัก สี่วินาทีนะ stun นั่นเอง ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับตัวนี้ ตัวที่เด็ดของเราอยู่ตรงนี้นะฮะ ศิวะนะ skill ที่หนึ่ง เทพทำลายล้าง ศิวะใช้พลังของเทพทำลายล้างสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้แก่ศัตรูในระยะ เจ็ดร้อย จุดนะครับ ก็คือโคตรไกล ไกลสุดลูกหูลูกตานะ สุด map อะบอกเลย ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู สิบ วินาที ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรู ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง สร้างความเสียหาย แปดพันเปอร์เซ็นต์ ของมันโจมตีลงในพื้นที่นะ ก็สมกับเป็นเทพทำลายล้างนะครับคนนี้ skill ที่สองของเขานะ ระบำทันดวะนะศิวะใช้ระบำทันดวะสร้างสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่ตนเองนะ ใช้ได้หนึ่งครั้งในเกมในระยะหนึ่งจุดนะครับ ด้านสถานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีนะ ก็คือ สิบ วิก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเขาจะอยู่ได้ ยี่สิบ วิตามต้านสถานะอันนั้นนะ เพิ่มพลัง เพิ่มอัตราการหลบทักษะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วินาที เพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วินาที reset เวลารอทักษะทั้งหมดนะ อันนี้ก็จะเป็น skill ใหม่นะครับ ปกติในเกมเรามันจะมี reset เวลารอทักษะของพรรคพวกส่วนหนึ่งใช่ไหม ส่วนหนึ่งก็คือไม่ทั้งหมด แต่อันนี้เป็นทั้งหมดก็คือ ศิวะจะหลังจากใช้ skill นี้ได้หนึ่งครั้งในเกมแล้วก็จะใช้จะใช้ skill หนึ่งเมื่อกี้รัวๆนะ ไอ้เจ็ดร้อยจุดเมื่อกี้ ไอ้ แปดพันเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็จะใช้รัวๆเลย ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับ ในส่วนของ skill ใหม่แล้วก็ในส่วนของร่างนี้นะที่ทำมาเป็นดาวแดงเลยนะ ก็เกมไม่เคยทำมาก่อนนะฮะ อาจจะดาวแดงเขาอาจจะทำเป็นสิบดาวก็ได้นะ ในอนาคตอันใกล้ นะฮะ แล้วก็ร่างนี้เป็นร่างที่โหดที่สุดแล้วนะของศิวะเหมือน ผมจะชอบพวกเทพที่มันจะเปลี่ยนร่างนะ แบบมีร่างสองแบบก๊อกสองไว้ในเวลาคับขันอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะชอบมากนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สานฝันนะครับ ต่อไปเราจะไป พี วี พี กันในของ ไอ ดี นี้นะ ก็จะสนุกมันแค่ไหนติดตามรับชมได้นะฮะ ก็เราออกเข้าเกมมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอน สิบโมงมันก็มีตั๋วมานะ สองใบก็เป็นกิจกรรมของเดือนนี้นะ วันเกิดของเซลลี่นะ ที่ให้เราไปตอบคำถาม แต่เราไม่ต้องตอบเขาก็แจกยกเซิร์ฟอยู่แล้วนะครับ ก็ฟินๆนะ นี่ก็เป็นส่วนในกิลด์ของผมนะ New World นะ ขอเข้ามาได้นะฮะ เห็นมันเต็ม ห้าสิบ คน เดี๋ยวผมไปเตะคนออกให้นะ อ่า ขอคนที่มีตัวนิดนึงนะ เพราะว่ากามกังมากเลยนะ แบบคนในกิลด์นะ ส่วนใหญ่ มีผมแบกกับ อีกนิดนึงนะ แบก ก็ สู้เลยดีไหมนะ โอ้เขาไม่ค่อยโหดกันนะเนี่ยป้อมนี้ เดี๋ยวขอดูทีมก่อนว่าจัดไว้ไหมนะ โอเคไม่ได้จัด เราเราก็จะไม่สู้นะ มันเสียเวลานะฮะ ไป พี วี พี กันต่อเลยละกันนะ โอเค ไอ ดี นี้ก็จะอยู่ทองสามนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น ลีกเลยนะ ปกติผมจะดันแต่ ไอ ดี หลักนะ ไอ ดี นี้ก็นานๆครั้งเข้ามานะ แบบ ทำภารกิจแล้วก็ออกนะ ตัวก็ไม่ค่อยจะแม็กนะครับ แต่ ไอ ดี นี้ตัวดีอยู่นะ นี่ผมเอาคนที่สายใหม่มาเล่นด้วย ดูมันติดลำน้ำท่านอายด้วย ท่านอายเป็นธาตุไฟนะ แล้วคนที่สายใหม่เป็นธาตุไม้นะ คิดดูว่ามันโหดขนาดไหนนะครับ ซึบๆ ก็นำมาประยุกต์ใช้ได้นะ ถึงแม้ตัวมันจะบางไปสักหน่อยก็เถอะ เพราะผมใช้ ผมจะเฮียฟรีนะ ปล่อยตัวไวอะไรอย่างนั้น นี่ติดท่านอายอีกแล้ว ตึงมากๆ โอเค บอสผู้กำกับ ไม่ใช่บอสผู้กำกับ อ่า ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะ ซี อี โอ เออ บอส ซี อี โอ ก็ อ่า เปลี่ยนร่างดีนะ ถึงแม้ไม่เท่าเจม่วงนะฮะ แต่มันก็ดีนะ อ่า โอเค เราก็เก็บชัยชนะไปได้นะฮะในตานี้ เพื่อนๆก็ส่งตัวละครมาช่วยกันอีกแล้วเด้อ อ่า ลีกนี้ก็ไม่ค่อยตึงนะ แบบสามารถเล่นได้แบบ ชิลๆ ฟิลๆ ไม่เครียดนะ อ่า อันนี้ตัวเก่าเขาก็เยอะนะครับ มีคิง มี อ่า ชื่ออะไรไม่รู้ของสลาม ช่างมันเถอะ บินี่ไม่รู้ ไม่ใช่ อีกตัวหนึ่ง โซเอ เออ อ่าฮะ นี่ลำนำบาวไปแล้วนะ สืบซื้อมูดุริยางก็โดน ลำนำช่วงนี้มันติดดีนะครับ ก็อย่างที่บอกไป สืบสืบ นั่น คิงฝั่งนู้นติดลำนำด้วย เป็นธาตุไฟนะ แล้วแบบลาวธาตุไม้ไปติดลำนำมาโคตรจะที่เลยนะครับ โอเค ฝั่งนู้นมีตัวนั้นด้วยชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้ว แต่มันเก่ามากนะ ก็ชนะไปแบบง่ายๆนะฮะ เพราะตัวเรา ดูดูมีทรงกว่านะ จะสุดจะทรงอะไรสักอย่างหนึ่ง เจ๊เลื่อนเป็นทองสองเหลียว อันนี้มันอดีตนี้มันก็จะจบเพชรอะไรสักอย่างเพชรสามมั้งน่าจะใช่ จริงๆอดีตนี้ผมก็ใส่สุดอยู่นะ เกี่ยวกับตัวละครนะครับ ไออยากเพราะอยากได้มูลมากเลย ไอมูลใหม่เพราะมีกบ ครบยี่สิบตัวพร้อมปั้นแล้วนะ แต่ว่าไม่ออกเลย ถึงจะใส่สุดแค่ไหนก็ไม่ออกนะฮะน้อง น้องโคตรเล่นตัวเลย เครฝั่งนู้นมีเอมิลิก้าดาวกับบาวล็อกกับเลมด้วยนะ แต่ว่าพวกนู้น พออยู่ทีมตั้งรับมันจะไม่มีค่าแฝงนะครับ พวกตัวละคร พวกนั้นนะ สืบสืบ หลีกนี้เกียร์เขาไม่ค่อยดีแล้วแหละ มันก็เลยแบบดูเปราะๆนะ เรเกนก็ยังดูใช้ได้ใช้งานได้ดีนะ แบบดูถึกในลีกนี้อยู่ แต่ว่าในลีกบนๆนี้มันก็จะไม่ไหวแล้วนะ เหมือนเป็นมาตรฐานนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเกมนี้ว่าเลเกนเขาจะถึกแค่ไหนนะร่างอันต้านะ สมมติร่างอันต้าจะไม่มีค่าแฝงนะครับเรนเจอร์ นี่ฝั่งนู้นเขาก็จะมีม็อบแม็กเลเกนแม็กแล้วก็ใช้ตัวบินด้วยนะ ตัวบินเราไม่ค่อยกลัวเดี๋ยวเอาพลังแฝงเอมิเลียมา อ่า <laughs> skill hyper เอมิเลียมาหยุดเอานะ นี่หยุดละ ตัวบินนะ ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ นี่เรเกนฝั่งนู้นเราจะดูว่าเขายืนถึกแค่ไหนนะ โห ตอนนี้มีเรเกนฝั่งนู้นยืนอยู่แค่ ตัวเดียวนะ แบบยืนหนึ่ง เพราะว่าเขามีตัวแทงตัวเดียว โห ดูฝั่งดูข้างหลัง เป็นกองหนังสือกันเต็มเลย โอเคไอดีหลักส่งอายมาช่วยด้วยนะ สืบสืบ ไอมูลหุ่นไลกาเขาไปล่างแปดดาวธรรมดาอยู่นะ ก็ยังไม่มีค่า ยังไม่มีลำนำนะฮะ เพราะลำนำอยู่ทีมสองนะ สืบสืบ อ๋อ อ๋อ ตัวบินฝั่งนู้นเขาตายไปด้วยเพราะว่าเรามีเลเกนนะ มันไปรอบสังหารนะ นี่นี่ข้างบนตายไปแล้ว ก็สุดยอดนะฮะสำหรับ ทีมนี้นะ ก็ดูสมดุลดีนะครับ พวกคนที่สายใหม่ ฮิมาวริลำนำสองตัวไปเลย ฟินฟิน ตาสุดท้ายเราขอสู้กับ อันนี้มันตึงไปนะ ทีมนี้ละกัน ท่านไออันเบโด ทีมป้องกันเขาไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะ ถ้าเกียร์ไม่ถึงนะ สืบดาวินซี่ นี่ฝั่งนู้นอันเบโดโดนลำนำ <laughs> แบบใช้ลำนำช่วงนี้นี่ก็สนุกนะ เห็นหันกลับไปตีตัวเองนี่ก็จะฟิน แล้วก็พัดกลับไปเลยละกันเพื่อดันระยะคืนมานะฮะ เนี่ยไอดีนี่ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะปั้นตัวอะไร max ดีนะระหว่างบาวล็อกกับ อ่าเชฟซูชินะ เพราะว่าลีกนี้มันไม่ค่อยเจอท่าแสงใช่ไหม แล้วก็ไม่จำเป็นต้องปั้นซูชิมาตบท่าแสงอะไรอย่างนั้น ก็เลยคิดว่าจะปั้นบาวล็อกมาตุ้มตามดีไหมอะไรอย่างนั้นนะฮะ เซิร์ฟเซิร์ฟแล้วก็เราก็เก็บแล้วเราก็เก็บชัยชนะไปได้แบบ easy เลยนะ อ่าสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงจุดจุดนี้นะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะ ก็ ติดตามกันต่อไปนะฮะเพื่อรับชมคอนเทนต์คอนเทนต์ดีๆก่อนใครนะ